อ่ะสบายดีคนเบิ่งทุกๆคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปลินอยู่กอดอนเนาะกับพวกน้องๆเดี๋ยวเฮาสิมาเปิดวาร์ปพวกน้องๆเฮาแต่ละคนที่มาถ่ายนำกันในมื้อนี้เนาะว่าเพิ่นโสดหรือว่ามีแฟนถ้าทุกคนมักทุกคนก็สามารถจีบได้เลยเนาะว่าสิมีผู้ใดโสดผู้ใดมีแฟนบ่เดี๋ยวไปบรรยากาศโคตรดีเลยนะตอนนี้บรรยากาศแบบเหมาะสำหรับนั่งชิลๆกินดื่มเหล้าดื่มเบียร์สุดยอดโดดซื้อหันซื้อนี้มาปิ้งกินนี่คนแรกน้องๆเฮาเนาะคนแรกที่เพิ่นมาเดี๋ยวเฮาสิถามเพิ่นสบายดีเจ้าชื่อหยัง
ชื่อทุย
เจ้ามีแฟนแล้วบ่หรือว่าโสด
มีแล้ว มีแล้ว
โอ้ยมีแล้วให้เปิดวาร์ปอยู่บ่หรือว่าบ่เปิด
เปิดเปิด
เออเปิดก็แสดงว่าเจ้าสู้บ่จักนี่เปิดนี่
<laughs> บ่ผมเป็นคนแนวนั้นนะผมเป็นคนแนวนั้นนะ
เออมีความรู้สึกจังได๋ที่ได้มาถ่ายคลิปนำอ้ายในมื้อนี้
รู้สึกม่วนแบบเป็นธรรมชาติดีวิวก็ดีอยู่
อืมแต่ว่ามีแฟนก่อนซ้ำจบเนาะแต่ว่าทุกคนเร่งแล้วไหวก็ถือว่าบ่ได้ซ้ำมีแฟนก่อนเดี๋ยวอ่ะสัมภาษณ์คนต่อไปเนาะอ่ะสบายดีเจ้าชื่อหยัง
ชื่ออนุสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อแมว
ชื่ออนุชิตชื่อดินชื่อแมวอ่ะเจ้ามีแฟนแล้วบ่หรือว่าโสด
โสด
ยังโสดอยู่
แม่น
มีความรู้สึกจะได้ที่ได้มาดินนำกันมาถ่ายคลิปนำกันในมื้อนี้
ดีใจหั้นที่บ่คิดว่าสิได้มาถ่ายหั้นน่ะ
เออ
เนาะ
ขึ้นเลยเดี๋ยวเฮาขึ้นให้หน้าจอเนาะทุกคนผู้ใดมักหรือว่าสนใจเพิ่นก็สามารถมาจีบได้เนาะพร้อมตอบเสมอหรือว่าพร้อมคบบ่
พร้อมคบเลย <laughs> พร้อมคบเลย
เออ คบแล้วก็แต่งเลย
<laughs> คบแล้วก็แต่งเอาเลย
อ๋อหมอนี่กูว่ายืนเหี่ยวบ่จักเอาเอาตัวนี้คือน้องชายสุดที่ฮักของเฮาเองเนาะที่ทุกคนสิเห็นที่ทุกคนสิเห็นหลายๆคลิปเนาะที่เพิ่นถ่ายนำเฮาเนาะจะได้มีความรู้สึกว่าจะได้มื้อนี้ได้มาถ่ายคลิปนำกัน
ม่วนอยู่มื้อนี้ถือว่า <laughs> ตาลอยมื้อนี้ตาลอยมื้อนี้
ตาลอยโอ้
กินหลาย
โสดบ่หรือว่ามีแฟนแล้ว
โสดโสด
ไอ้หนาคือกันบ่ไผก็ว่าข่อยหนาคือกันเบิ่งเอานี่ไผก็ข่อยหนาคือกันได้สองคนนี่สามารถจีบเพิ่นได้เนาะ
เพราะ
ซื้อ
ซื้อทุ่งไส้
เออ
พร้อมถึกตัวเด้อพร้อมถึกตัวเด้อซื้อทุ่งไส้
ซื้อเขาโรงเรียนนี่ พร้อมขี่ตัว
พร้อมถึกตัวพร้อมถึกตัว
โอ้เราว่าพร้อมขี่ตัวเอาถือถุงไส้โอเคเดี๋ยวเขาเปิดวับให้เนาะทุกคนมาคนได้กะสามารถไปแอดหาหรือว่าไปแฟตไปร่มน้ำได้พร้อมคบหรือพร้อมแต่ง
โสดเด้อโสดเด้อ พร้อมครบ
บ่แต่งได้บ่บ่แต่งได้บ่
บ่ทันมีเงินบ่ทันมีเงิน
บ่มึงเจอผู้สาวเขามาแต่งกันเฮ็ดจังได๋
เฮ้ยให้เขามาแต่ง
เออเดี๋ยวเขาสิสัมภาษณ์คนต่อไป่
หน้าคือเฮานี่บ
ซื้อว่าหยัง
ชื่อการ
ซื้อเขาโรงเรียนนี่
ท้าวคำกาญ
เท่าคำการซื้อการเท่าคำการสงสัยสิมีคำลายแล้วเนาะ
โอ้ย อยู่แล้ว
มีความรู้สึกจะได้ที่ได้มาถ่ายคลิปน้ำอายในมื้อนี้
บ่คิดว่าสิได้มา เคยเห็นแต่ใน YouTube ในเฟซ
คักบ่
คักคัก
บรรยากาศโอเคบ่
โอเค โอเคหมอ
โสดบ่หรือว่ามีแฟนล่ะ
สวัส
พร้อมคบบ่หรือว่าพร้อมแต่ง
พร้อมครบ
คือบ่แต่งเลยบ่
บ่มีเงิน บ่มีเงิน
เอามึงเธอก็มาแต่งเฮานี่เฮ็ดจะได้
บ่มีเงิน
หน้าตาก็รออยู่พุ่นเบิ่งเอ้ามีแต่คนรอๆเท่ๆเนาะน้องชายเฮาแต่ละคน เดี๋ยวเฮาเปิดวับให้เนาะ ขึ้นอยู่ตามหน้าจอถ้าว่าทุกคนมักคนใดก็สามารถอ่าแอดไปหาเพิ่นได้แล้วก็เออแชทไปล้มแชทไปเว้ากันเองเราก็บ่จักหรอกเพราะว่าข่อยมาเปิดวับน้องๆที่มาถ่ายคลิปน้องเฮาในมื้อนี้เนาะมีแต่คนหน้าตาดีๆหน้าตาหล่อๆทั้งนั้นมีแต่เฮาคนเดียวนี่แหละที่ต่างหมู่เนาะ
ฝากติดตามช่อง SIT Channel ไอเด้อ
เออ เดี๋ยวยังสิมีโอกาสหลายๆที่มาถ่ายคลิปหลายๆคลิปอยู่แต่ที่ว่าโอเคหลายสุดยอดเนาะเดี๋ยวเฮาสิได้ขอกลับบ้านก่อนก็สิมีซ้ำนี้ได้เฮามาเปิดวับมักคนใดสนใจคนใดก็สามารถติดต่อจีบไปเลยเนาะเดี๋ยวเฮาขอเมื่อก่อนไป